นิน สวยทั้งตัว ทุนหัวสวยไปทั้งสิ้น ดุจดังหงส์ลงดิน มาอวดชมชิ้นให้คนคลั่งพระบาย
เรามีไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ ถนนคนม่วนเชียงรายนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ
ไม่ขาดก่อนใคร เสียดายเหลือเกิน บังเอิญเป็นไปไม่ได้ อยากจะรู้ซ้ำไป จะเป็นของใครชายใดชม อยากเป็นไรสอน
เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ เราอยู่ถนนคนม่วน สันโค้งน้อยเชียงรายนะครับ รำวงย้อนยุคกับเรานะครับ ติดตามเรานะครับ 3 ชั่วโมงเต็มนะครับ
ได้กอดสักทีลืมพระคุณ อยากเป็นไรสอนสาย ร่างกายก็กุ้ม
420 ท่านนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ เราอยู่ถนนคนม่วนเชียงรายนะครับ ต่อจากนี้ไป 3 ชั่วโมงเต็มเราจะไลฟ์สด
สวยจนล้น
กดไลค์กดแชร์ กดรูปหัวใจให้เราด้วยนะครับ เลิฟในวงเรานะครับ 420 ท่านนะครับ
ผ่านไปนะครับ
เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ
ครูบาอาจารย์นะครับเนาะ สำหรับงานเพลงรำสีนวล จังหวะรำสีนวลนะฮะ ช่วงนี้ฟังจังหวะบีกินกันต่อเลยนะครับเนาะ
จังหวะต่อไปบีกินนะครับ
วันนี้นำเสนอนักร้องสาวคนใหม่นะฮะ